ผมอยากนัดบอดแล้วไปโตเกียวกันวันหยุดหน้า ก่อนฟังคลิปนี้ไปหาหมอนมาเตรียมกัดไว้ได้เลยนะฮะ นี่คือฟังเอาเรื่อง 17 เมษายนนิเกรทวีตว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมีพาสปอร์ตชอบกินซูชิกับอาหารญี่ปุ่น ขี่จักรยานในเมืองใหญ่ได้ ไปเที่ยวกัน ผมจ่ายให้ทุกอย่าง แต่คุณต้องถ่ายวิดีโอผมโง่ๆเป็นการตอบแทน อัปเดต 2 5 วันต่อมา 21 เมษายนผมกำลังบินไปโตเกียวเพื่อนัดบอดกับผู้หญิงที่มาจากยูทาห์ เธอเห็นโพสต์ของผมแล้วก็ลองเสี่ยงเมลมาหาผมดู ผมก็จองตั๋วเครื่องบินกับที่พักให้เธอเมื่อคืนแล้ว เราคงได้ไปกันจริงๆแล้วล่ะ อีกไม่กี่วันเราก็จะบินแล้ว เธอไม่เคยไปญี่ปุ่น แต่ก็พร้อมสำหรับการผจญภัย เราก็ตื่นเต้นกันทั้งคู่แล้วก็เห็นตรงกันว่าเรื่องนี้บ้ามาก ถ้าโชคดีอีกไม่กี่วันผมจะแชร์รูปที่เรายิ้มกันทั้งสองคนที่ญี่ปุ่น ติดตามไว้นะ มีคนสมัครมา 400 กว่าคน รวมถึง DM กับอีเมล จากผู้หญิงที่น่าทึ่งอีกมากมาย แล้วก็มีผู้ชายที่สนใจด้วย ขอบคุณทุกคนที่แชร์โพสต์ของผม หรือส่งข้อความมา ผมเลือกผู้สมัครบางคนมาแล้วก็บริจาคเงิน 500 เหรียญให้องค์กรการกุศลที่เขาเลือกด้วย เพื่อเป็นการขอบคุณที่เปิดใจกว้างกับไอเดียสนุกๆกับคนแปลกหน้าในเน็ต อัปเดต 3 4 วันต่อมา 25 เมษายนผมไปรับเธอที่สนามบิน นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันจริงๆ การมารอคนที่สนามบินทำให้เรารู้สึกว่าตัวกระจอยมาก ต้องนั่งดูคนเป็นร้อยเพื่อหาคนคนเดียวที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ผ่านไปแต่ละคนเราก็คิดว่าไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ จนกระทั่งผมเห็นเธอเดินออกมา ผมดีใจชูกำปั้นขึ้นฟ้าแล้วเรียกชื่อเธอ เธอวิ่งมาหาเรากอดกันหลวมๆ มองหน้ากันยิ้มกว้าง ผมว่าเราคงคิดอยู่เหมือนกันว่า ว้าว เธอมีตัวตนจริงๆ อย่างน้อยผมก็คิดอย่างนี้อยู่ลึกๆในใจนะ ใช่ เธอมีตัวตนจริง โล่งอกมากเลย คือผมก็รู้แหละว่าเธอมีตัวตนจริง แต่มันก็ไม่แน่ใช่ไหมล่ะ เธอถามผมว่าคนในเน็ตเขาพูดถึงเราว่าไงมั่ง ผมเลยบอกไว้ว่าก็สัก 90% ตื่นเต้น อีกสัก 10% เขาห่วงว่าคุณจะตัดไตผมไปขายเนี่ย ฉันชอบอัตราส่วนนะ เธอบอก ผมให้เธอไปทำธุระเล็กๆ ระหว่างที่ผมจัดการเรื่องตั๋วรถไฟเข้าโตเกียว แล้วเราก็ได้ขึ้นรถไฟได้คุยกัน บทสนทนาเริ่มได้อย่างง่ายดาย แล้วทัวร์ราเมงก็จะเริ่มขึ้นในอีก 2 ชั่วโมงข้างหน้า อัปเดต 3 วันเดียวกัน 25 เมษายน ที่ผมจองทัวร์ราเมงเพราะเหตุผล 2 อย่าง 1. เผื่อว่าเจอกันแล้วอึดอัด เราก็จะได้มีไกด์ชวนคุยสักพัก 2. เพื่อช่วยให้เธอไม่หลับไปซะก่อน 3 ทุ่มเพราะเจ็ตแลกแล้วเราก็มาเจอไกด์ที่หน้าสถานีรถไฟชินจูกุ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องราเมงที่อ้างว่ากินราเมงมากกว่า 300 ชามต่อปี ตอนกินเราก็ได้รู้เกร็ดสนุกสนุกเรื่องน้ำซุปทงคตสึน้ำซุปโชยุแล้วก็อีกหลายอย่าง ในที่สุดไกด์ก็ถามว่าพวกคุณเจอกันได้ยังไง คู่เดทของผมงับเหยื่ออ้อเขาเหรอฉันเพิ่งเจอเขาเนี่ยเรามานัดบอดกัน ไกด์คิดว่าเขาเข้าใจผิดหรือไม่ก็ถามผิด แต่พวกคุณเพิ่งลงเครื่องไม่ใช่เหรอพวกคุณเจอกันได้ยังไงคู่เดทของผมอธิบายว่าเราก็เพิ่งเจอกันจริงๆสัก2ชั่วโมงที่แล้วนี่เองแล้วเธอก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้กินอาหารด้วยกันด้วยไกด์งงแต่เขาก็ชอบเรื่องนี้และเขาก็ชอบเราด้วยผมกับเธอมองหน้ากันแล้วยิ้มราเมงอร่อยผมชอบเธอนะ อัปเดต 4 วันเดียวกันผมเพิ่งเดินไปส่งคู่เดทที่โรงแรมของเธอตอนนี้กำลังเดินกลับอพาร์ตเมนต์ผมอยู่ขอบอกว่าสถานการณ์ไปได้ดีนะ อัปเดต 5 วันรุ่งขึ้น 26 เมษายนวันนี้เราไปร้านโอโนเดระเป็นมื้อเที่ยงแรกมันเป็นร้านอาหารย่านโอโมเตะซันโดผู้ดูแลเป็นเชฟมิชลินปลาที่นี่คุณภาพดีมากอาหารโปรดของเราก็คือสเต็กทูน่าแซลมอนหอยเชลล์แล้วก็ไข่หวานขอบอกว่าซูชิที่ญี่ปุ่นคนละเรื่องกับที่ผมกินที่เท็กซัสเลยปลาสดแล้วก็เข้มข้นมาก คู่เดทของผมบอกว่าทูน่านี่เปลี่ยนชีวิตฉันเลย เราช่วยกันสั่งอาหารทุกอย่างที่อยากกินโดยไม่ได้สนใจเรื่องราคาจนอิ่มพอคิดเงินออกมาก็คนละ80เหรียญซึ่งผมคิดว่าก็ราคาคุ้มค่าอยู่นะเราชอบร้านนี้มากอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเราก็กลับมากินที่นี่กันอีกรอบ อัปเดต 6 วันเดียวกันรู้ไหมตอนผมคิดเรื่องนัดบอดนี่ผมก็ไม่ได้คิดให้ละเอียดหรอกมันก็บ้าบอหน่อยๆนะผมนั่งเครื่องบินมา15ชั่วโมงแล้วก็ใช้เวลา72ชั่วโมงต่อมากับใครสักคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนบางทีผมก็ลืมไปเหมือนกันว่าผมไหวแค่ไหนผมเริ่มเห็นว่าตัวเองเครียดหน่อยๆและพอใกล้หมดวันก็เริ่มพลังหมดผมทำแบบนี้ประจำผมจะทำอะไรให้ได้มากที่สุดในวันแรกซึ่งเป็นวันสำคัญของทริป วันนี้เราขี่จักรยานเที่ยวโตเกียวด้วยกันตั้งแต่ชินจูกุไปถึงสวนที่ชิบูย่าแล้วก็ไปโอโมเตะซันโดแล้วก็พิพิธภัณฑ์อีก2แห่งตอนนี้พอมาคิดดูมันก็ยอดมากนะได้ขี่จักรยานไปตามถนนลอดใต้สะพานลัดเลาะไปตามการจราจรบนถนนที่เรียบกริบของโตเกียว แต่ก็นั่นแหละบางครั้งมันก็ต้องมีเรื่องยากบ้าง เราขี่จักรยานกลับที่พักกันเพื่อเพิ่มความสดชื่นหน่อยแล้วจากนั้นก็เดินเดินเดิน ฝ่าฝูงชนที่แน่นขนาดที่สุดที่ผมเพิ่งเคยเห็นในชีวิต ผมหันไปหาคู่เดทท่ามกลางฝูงชน ตอนที่พลังงานผมลดลงเรื่อยๆความวิตกกังวลของผมเริ่มสูงขึ้นผมพูดไปว่าผมเหนื่อยเครียดแล้วก็คิดว่าหิวด้วยถึงจะกินมื้อเที่ยงไป2รอบแล้วก็เถอะ ผมอยากกลับไปอพาร์ตเมนต์แล้ว แต่เธอรู้ว่าผมอยากไปซื้อเสื้อใหม่ที่ร้านที่เรากำลังจะไปมากแล้วเธอก็ขอเป็นคนนำทางเองแล้วก็จับมือผม มันดีมากเลย แล้วเราก็เดินฝ่าฝูงชนอีกครั้ง มันเป็นฝูงชนที่หนาแน่นที่สุดคนเยอะที่สุดที่ผมเคยเจอมาในชีวิตจริงๆและผมก็ได้ซื้อเสื้อใหม่แล้วเราก็ได้เจอร้านอาหารได้ดินเนอร์ที่ยอดเยี่ยม เรานั่งโต๊ะฝั่งเดียวกัน แล้วการที่อาหารอร่อยก็ทำให้ผมมีความสุขมาก ตอนเดินกลับบ้านเราก็เจอวงแจ๊สพังวัยรุ่น พวกเขาเป็นนักดนตรีชาวญี่ปุ่นอายุ 20 กว่าๆพร้อมเครื่องดนตรีเต็มวง มีไมโครโฟน เล่นดนตรีเก่งมาก คนเริ่มมุง เราก็เข้าไปดูเหมือนกัน เรายืนฟังเพลงได้หัวเราะด้วยกันได้ถ่ายรูป ยืนนิ่งฟังเพลงเหมือนโดนสะกดอยู่ 25 นาที ตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วเหนื่อยมาก แต่อยากมาบอกพวกคุณก่อน ขอนอนก่อนนะ เดี๋ยวตื่นมาจะโพสต์อะไรเพิ่ม ขอโทษที่คืนนี้ความคิดยุ่งเหยิงไปหน่อย แต่มันเป็นวันที่ดีนะ เราได้ทำอะไรด้วยกันหลายอย่างเลย อัปเดต 7 พวกคุณคงคิดว่าผมบ้าแล้วก็รวยมากที่พาใครสักคนบินมาญี่ปุ่นเพื่อนัดบอดกันเท่านั้น แต่ความจริงก็คือโรงแรมกับอาหารที่นี่ถูกมาก อัปเดต 8 ขอแนะนำคู่นัดบอดของผมหน่อย เธอเป็นวิศวกรเครื่องกลในวงการอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ ผมคงไม่บอกชื่อเธอเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัว แต่เธออาจจะมาโพสต์ใน account ผมเร็วๆนี้เอง เธอเห็นโพสต์ของผมเรื่องทริปมาญี่ปุ่น แล้วก็ส่งอีเมลมา ในเมล เธอเล่าเกร็ดตัวเองสนุกๆมาด้วย แล้วเธอก็ส่งข้อความหาผมทุกแพลตฟอร์มเลย ตอนเรียนมหาลัยเธอเป็นนักกีฬาแล้วก็เคยลงแข่งด้วย ผมว่ามันแจ๋วมาก ผมชอบอารมณ์ขันแล้วก็ปฏิภาณของเธอ วันนี้เราไม่ได้รีบทำอะไรกันมากนัก ตอนที่ผมพิมพ์อยู่นี่ เรานอนอยู่บนสนามหญ้าที่สวนชินจูกุเงียวเอ็น ซึ่งเป็นสวนที่สวยมากอยู่ใจกลางเมืองโตเกียว อัปเดต 9 29 เมษา พระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ที่ญี่ปุ่น คืนนี้เราควรต้องกลับแล้ว เพื่อบินกลับบ้าน ปิดฉากนัดบอดที่ญี่ปุ่นอันแสนเหลือเชื่อ ตอนแรกผมคิดว่าการใช้เวลากับคนแปลกหน้าบนแผ่นดินต่างประเทศ แค่ 3 วันก็มากเกินพอแล้ว แต่อะไรอะไรก็เปลี่ยนได้ ตอนที่บินมาวันแรกเราจะเห็นว่าโตเกียวกว้างมาก ในโตเกียวนี่มีคนมากกว่าแคนาดาอีก คนที่นี่หนาแน่นมาก มันเป็นมหานครที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก แค่เขตใหญ่ๆก็เหมือนเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งแล้ว ผมยังอยากพาเธอไปดูเขตหรูๆอย่างกินซ่า เดินไปดูเขตคนอเมริกันในรปปงงิ แล้วก็ชิมรสชาติที่หลงเหลืออยู่ของตลาดปลา ผมคิดว่าเราต้องมีเวลามากกว่านี้ ผมไม่กล้าถาม แต่ผมอยากอยู่ให้นานกว่านี้ ผมมีความคิดบ้าๆล่ะ ผมบอกเธอ คุณอยากอยู่ถึงวันอังคารไหม อยู่ต่อไง เราจะได้มีเวลาสำรวจโตเกียวเพิ่มกันสักวันสองวัน ผมจินตนาการถึงคำตอบที่เป็นไปได้ทั้งหมดไว้แล้ว และแน่นอน ถ้าเธอบอกว่าอยากทำตามแผนเดิม ไม่ได้อยากยืดเวลาออกไปอีก ผมก็คิดไว้แล้ว ถ้างั้นผมก็เชื่อว่ามันเป็นความผิดของผมเอง ผมอาจจะไม่สนุกพอ อาจจะไม่ได้เป็นไกด์ที่ดี มุกผมอาจจะฝืด หรือกล้ามผมอาจจะไม่โตพอ จนทำให้เธอหัวเราะไม่ได้เต็มเสียง ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็รู้ว่าการเดทครั้งนี้คงจบลงแล้วตลอดกาล การเดทจะไม่ได้จบกันตอนบอกลากันที่สนามบิน ไม่ได้จบตอนที่ต่างคนต่างขึ้นเครื่อง แต่เป็นเวลาที่เธอบอกผมตอนนี้แหละ ว่าเธอไม่ได้อยากอยู่ต่อ แล้วเธอก็เงยหน้ามองผมพูดว่าอยู่ต่ออีก2วันเหรอ ผมพยักหน้ายักไหล่เตรียมตัวรับความพ่ายแพ้แต่ก็ภูมิใจตัวเองที่กล้าถาม แล้วเธอก็ตอบว่าได้เอาสิ ผมถอนหายใจยิ้มแล้วก็จองตั๋วเครื่องบิน ไม่แน่การใช้เวลากับคนแปลกหน้าบนแผ่นดินต่างประเทศแค่3วันมันก็มากเกินพอแล้ว แต่ก็ไม่แน่ตอนนี้เธออาจจะไม่ได้เป็นคนแปลกหน้าสำหรับผมแล้ว เราจะได้อยู่เพิ่มกันอีก2วันรวมทั้งหมดเป็น5วันเราจะบินกลับคืนวันอังคารเราจะมีพระอาทิตย์ขึ้นที่โตเกียวให้ดูอีก2วัน อัปเดต10 1 พฤษภาสายแล้วผมสายประจำ เรากำลังวิ่งฝ่าทางเท้าย่านที่หรูหราที่สุดของโตเกียวเพื่อไปร้านอาหารที่จองไว้ให้ทัน เธอเขียนอายไลเนอร์ส่วนผมใส่เสื้อเชิ้ตที่ยับน้อยที่สุด นี่จะเป็นอาหารมื้อใหญ่มื้อสุดท้ายของเราด้วยกันผมอยากทำให้มันพิเศษ คือมีคนส่งข้อความมาหาผมว่าผมอยากเลี้ยงดินเนอร์หรูๆให้คุณกับคู่เดทในโตเกียว ผมชอบเรื่องที่คุณแชร์ผมจ่ายให้ทุกอย่างเองขอให้สนุก มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรไหมเนี่ย มีชาวต่างชาติที่ผมไม่รู้จักเป็นเจ้าของบริษัททัวร์จองร้านอาหารไว้ให้การจะได้เข้าร้านอาหารดีๆในโตเกียวเป็นเรื่องยากมากเราต้องจองทุกอย่างไว้ก่อน ข้อแลกเปลี่ยนก็คือถ้าเราชอบให้เราเล่าเรื่องนี้ แต่เขาก็บอกแค่ว่าขอให้กินอาหารให้อร่อยแล้วก็ขอให้สนุก ผมจับมือเธอเสี่ยงเดินข้ามถนนนอกทางม้าลายพุ่งไปหาตึกสูงระฟ้า คุณเลือก Royal Option ไว้นะครับนี่เป็นอย่างเดียวที่พนักงานเสิร์ฟบอก หลังจากนั้น lobster กุ้งและเนื้อก็ถูกลำเลียงมาที่โต๊ะเราเป็นขบวน เรายังคุยกันขำๆว่าอาหารเยอะมาก เราทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวมากว่าท้ายที่สุดแล้วมื้อนี้จะเป็นยังไง คุณอาจจะเคยเจอเรื่องทรมานที่แสนอร่อยแบบนี้มาก่อนเรากินกันจนแน่นไม่รู้เลยว่าอะไรจะมาเสิร์ฟต่อแล้วอ่านเมนูก็ไม่เข้าใจด้วยพอมาคิดดูเราแทบจะไม่เห็นเมนูเลยนี่เราก็อยู่กันจนดึกก่อนที่จะต้องบินข้ามโลกกลับบ้านพรุ่งนี้อาการเจ็ตแลกคงต้องสาหัสแน่ๆ ในที่สุดเราก็กินไม่ไหวเราพิมพ์ใส่มือถือให้ช่วยแปลบอกพนักงานเสิร์ฟว่าได้โปรดไม่เอาเนื้อแล้วแต่พนักงานเสิร์ฟไม่ฟังหรือไม่เราก็พูดผิด ตอนที่พวกเขาเอาเนื้อโกเบจานใหญ่ยักษ์ออกมาเสิร์ฟเราก็หลุดแล้ว เราสองคนหัวเราะกันอยู่หลายนาทีให้กับความทรมานที่แสนอร่อย ผมหัวเราะจนน้ำตาไหลพยายามกลั้นไว้ไม่ให้เสียมารยาทต่อบรรยากาศที่เป็นทางการของญี่ปุ่นในร้านอาหาร แต่ก็กลั้นไม่ไหวแล้วน้ำตาแห่งความสุขความขำก็ไหลออกมาง่ายๆ ตอนนี้เราหัวเราะกันทั้งคู่เหมือนคนบ้า ผมไม่เคยได้หัวเราะแบบนี้ตอนไปเดทกับใครนานมากแล้ว แล้วการได้รู้สึกเต็มอิ่มแบบนี้กับคนที่เราชอบมันก็รู้สึกดีมากจริงๆ ผมเดินไปส่งเธอหลังดินเนอร์ผมชอบเดินหลังอาหารและคืนนี้เราก็ควรเดินมากๆด้วย เราจับมือกันตอนเดินบางครั้งเธอก็คล้องแขนผม นี่เราตกหลุมรักกันหรือเปล่า หรือเราอยู่ในเทพนิยายของการเดินทางที่มีสายลมพัดหนุนหลังไม่มีทางที่จะพลาดง่ายๆผมก็ไม่รู้ตอนนี้มันมีอารมณ์หลายอย่าง ผมรู้แค่ว่าคืนนี้โตเกียว ดูเหงาน้อยลง และผมก็รู้สึกดีขึ้น พรุ่งนี้เราจะกลับแล้ว อัปเดตต่อมา2พฤษภาวันนี้เราตื่นแต่เช้ามากินซูชิเป็นมื้อเช้าครั้งสุดท้ายด้วยกันอาจจะได้ไปเดินเล่นด้วยผมปวดหัวอาจจะเพราะเมลาโทนินที่ช่วยให้หลับง่ายที่ผมกินเมื่อคืน แต่ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำให้เช้านี้เป็นเช้าที่ดี เรามาถึงจุดที่ดีที่สุดของตลาดปลากว่าจะหาที่นี่เจอผมใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงแต่เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องให้เธอรู้หรอก ตอนที่เนื้อทูน่าตั้งอยู่ข้างหน้า ผมก็ถามออกมาว่า คุณชอบผมบ้างไหม เธอยิ้มแล้วก็ตอบว่า ฉันก็ยังอยู่ที่นี่ไม่ใช่หรอ ถ้าเธอตอบอีกอย่างผมคงไม่เดินเข้ามาในร้านกับเธอแบบนี้แน่ เราอยู่ข้างนอกนานกว่าที่ปกติผมจะทำ เรานั่งดูเมืองด้วยกันบนม้านั่งสองที่นั่งเราคุยเรื่องทริปที่บ้านเป็นยังไงความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา ไปเดินหาไอศกรีมด้วยกันแล้วก็แกล้งทะเลาะกันว่าใครจะได้กินไอศกรีมคำสุดท้าย นี่แหละคือการเดินทางด้วยกัน ดูเหมือนคราวนี้เวลาที่นั่งรถไฟไปสนามบินนาริตะมันสั้นนิดเดียว เธอนั่งริมหน้าต่างมองออกไปข้างนอก ผมนั่งข้างๆพิมพ์โน้ตที่คุณกำลังอ่านอยู่ แล้วก็คิดย้อนกลับไปว่าเรื่องทั้งหมดนี้เริ่มขึ้นได้ยังไง ผมโพสต์หาคู่นัดบอดไปโตเกียวซึ่งสำหรับผมมันก็ดูเหมือนข้ออ้างสนุกๆที่จะได้กลับไปญี่ปุ่น ตอนคุณเห็นเรื่องนี้ครั้งแรกคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นมุกตลกหรือใครทำอะไรบ้าๆสักอย่าง และผมก็ได้รู้ว่าผมบ้าจริงๆ แต่ตอนนี้ผมก็กำลังมองอะไรบางอย่างที่เป็นของจริงอยู่ เรื่องราวที่เริ่มต้นแบบบ้าๆและจบลงแบบจริงจังและลึกซึ้ง ผมไม่ได้วางแผนจะบอกลาอย่างยิ่งใหญ่ที่สนามบินหรอกนะ ตอนเรากอดกันครั้งสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เรียกให้ผู้โดยสารไฟล์ผมขึ้นเครื่อง มันเป็นการกอดที่ดีเต็มตัวอ้อยอิ่งเนิ่นนาน และผมก็รู้ว่าจะได้เจอเธออีกครั้งแน่ ไม่แน่เรื่องของผมอาจจะโดนใจใครอีกหลายคน เพราะเราอยากให้อินเทอร์เน็ตเป็นสถานที่ที่ดีเราอยากให้คนได้เจอความรัก ผมรู้ว่าหลายคนคงหวังว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยการที่ผมขอแต่งงานหรือเราสารภาพรักกัน และตอนนี้ผมกำลังพิมพ์ที่คุณอ่านอยู่นี่บนเตียงข้างๆเธอเลย แต่ผมก็เข้าใจความรักความสัมพันธ์มากพอที่จะรู้ว่าแค่ได้มาใช้เวลาตอนวันหยุดยาวเที่ยวด้วยกันมันยังไม่พอสำหรับการทุ่มเทชั่วชีวิต สิ่งที่มาแสดงตัวก็คือการเริ่มต้น ตอนแรกผมบอกว่าผมแค่อยากไปญี่ปุ่นกับคนน่ารักน่ารักสักคน แต่ผมว่าคงพูดไม่ได้เต็มปากว่าผมอยากหาแฟน ผมยอมรับกับตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าความสัมพันธ์แบบจริงจังครั้งล่าสุดของผมมันก็จบไป4 ปีแล้วผมอายุมากขึ้นฉลาดขึ้น แต่ผมก็ตัวคนเดียวมานานมาก ไม่แน่ผมอาจจะพร้อมแล้วสำหรับการใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนการเริ่มต้นเป็นเรื่องสวยงาม ไม่แน่ว่าเรื่องนี้จะจบลงแบบมีความสุขด้วยกันตลอดกาลแบบในนิทาน หรือจบลงแบบนัดบอดที่ดีที่ผมจะจำไปชั่วชีวิต อย่างน้อยผมก็ได้รู้แล้วว่าผมพร้อมที่จะตามหาคนที่ใช่ ถ้าจะมีอะไรสักอย่างที่คุณจะได้จากประสบการณ์ครั้งนี้ก็คือ ขอให้มีชีวิตที่เป็นเรื่องราวที่ดี วางโครงเรื่องเอาไว้นะ ผมบอกได้เลยว่ามันคุ้มแน่นอน หาใครสักคนที่จะร่วมทางกับคุณ เพราะเวลาที่ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวมันสนุกกว่า ถ้าคุณตัวคนเดียวหรือกลัวที่จะออกมาตามหาคนของคุณ ขอให้รู้ไว้ว่า 4 ปีที่ผ่านมา ผมก็เคยเป็นแบบนั้น ทริปนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าโง่มากที่เสียเวลารออยู่ตั้งนาน ขอให้ดูผมเป็นตัวอย่าง อย่าคิดว่าคุณไม่มีทางหาคนพิเศษของคุณเจอ มีคนอีกมากมายที่รอจะได้เริ่มต้นกับคุณอยู่เช่นเดียวกัน การตามหาจุดเริ่มต้นที่สวยงามคือสิ่งที่เราทุกคนควรมองหา เพราะสุดท้ายแล้วการเริ่มต้นนั้นนำไปสู่ความสุขตลอดกาล ฟังจบแล้วเป็นไงบ้างฮะ เหมือนดูหนังเรื่องนึงเลยไหม ขอให้คุณมีชีวิตที่เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ นี่คือฟังเอาเรื่อง